สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาอ่านนิทานเรื่องปาดกันนะคะ ปาดเป็นกบนะคะ วันนี้เราจะเจ้าของก็จะเป็นป้าเรื่องเราจะเป็นยังไงฝากดูได้เลยนะคะ ป้าเอาปาดมาไว้ในห้อง ปาดหาย ป้าร้องว่าระวังปาด ไหนปาด ตี้ถาม ปาดอยู่นี่ ต้าบอก อี ต้าร้องว่าระวังปาด ไหนปาด พ่อถาม ปาดอยู่นี่ ต้าบอก อี ต้าร้องว่าระวังปาด ไหนปาด แม่ถาม ปาดอยู่นี่ ต้าบอก อี ปาดอยู่ในสวน เราจะทำอีกรอบกันนะคะ ต้าเอาปาดมาไว้ในห้อง ปาดหาย ต้าร้องว่าระวังปาด ไหนปาด ตี้ถาม ปาดอยู่นี่ ต้าบอก อี ต้าร้องว่าระวังปาด ไหนปาด พ่อถาม ปาดอยู่นี่ ต้าบอก อี ต้าร้องว่าระวังปาด ไหนปาด แม่ถาม ปาดอยู่นี่ ต้าบอก อี ปาดอยู่ในสวน เดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อไปกันเลยนะคะ เรื่องชื่อว่าเละเทะค่ะ เละเทะ ชีวาเก็บโต๊ะ ชีวาสะดุดน้ำแดงหกเลอะเทอะ เละเทะ พาทีเก็บโต๊ะ พาทีสะดุดแตงโมหกเลอะเทอะ เละเทะ ปังเมเก็บโต๊ะ ปังเมสะดุดไอติมหกเลอะเทอะ เละเทะ แตงโมเก็บโต๊ะ แตงโมสะดุดเค้กหกเลอะเทอะ เละเทะ ถ้าอยากลองจินตนาการว่าต่อไปจะเป็นไงต่อก็จินตนาการได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามีหนังสือมาอีกจะทำคลิปมาให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย